วันนี้มาเปลี่ยนไส้กรอง RO ที่เป็นแบบมีแผงกล่องควบคุมอีกทีนะครับ เฮ้ยพี่เปลี่ยนน้ำไหลน้ำไหล น่าจะไม่ได้เปลี่ยนมานานอยู่นะเนี่ย เอาเรื่องเลย
ล้าง
สีสวยเลย
อืมเดี๋ยวที่วางข้างล่างก่อนนะจอร์จ
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนทำนั้นก่อน
โอ้ย
เอาสายไฟยกสายไฟไป โอ้ยสายนี่สักไหล โอ้ นี่สายอะไรวะเนี่ย มีน้ำเฉยเลย
น้ำทิ้งเอ้ยน้ำน้ำประปา โอ้โห นี่คาร์บอนเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่อย่างนั้นวะ
โอ้ย สกปรกเลยอ่ะ
สมสมควรแล้วเขาเขาเปลี่ยนแล้วนะเขา
ชาโคเลยอ่ะ
สมควรแล้วเขาเปลี่ยนดีแล้ว
อันนี้ดู พี พี กระบอกนี้ โอ้โห อันนี้ชาไทย เมื่อกี้ชาโค เฮ้ย นี่เรซินนี่ นี่ พี พี กระบอกนี้ นี่ไง โอ้โห ชาไทยเหมือนกัน
เอาล้าง อ๋อแล้วประปาก็ต่อไว้นี่ยังไม่ล้างใช่ไหม
เออ
อ๋อ
โอ้โห ดูตะกอนข้างในดูไส้กรองคาร์บอนเดิมนะครับ เทียบกัน
โหคุณภาพ
ความน่าเชื่อถือ
ไม่มีเลย นี่ล็อกเก่าๆก็
ไม่รู้
แถมมากกว่าเครื่องมั้ง
แค่สติกเกอร์ก็ไม่ลงทุนแล้วอ่ะ
คือวัดค่าน้ำก่อนเนาะ
เออสามตัวล่างเปลี่ยนเรียบร้อย
พลาสติกหมดเลยด้วยนะ
โอ้ย
ไม่มีเหล็กเลยอ่ะ มีแท้น้ำต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนฉากยึด
เปลี่ยน เปลี่ยนเครื่อง นี่คนนะอุ่นอย่างเงี้ยใหม่ๆนะ นี่ผมไม่กลัวเลย แต่กลัวตอนเข้าตอนทำงาน กลัวอย่างเดียว ดูเวนเบนเนี่ย ไม่มีจริง คลิปผมยังมีเลย
อืม เฮ้ยอควาเทคนี่
เขาเทคนี่มา
เออ ใช้ได้นี่
อ๋อรูอยู่ตรงนี้ไม่เห็นรู
อควาเทคใช้ได้เลย อ๋อไส้กรองดีนะเนี่ย
มันใช้อย่างนี้ยังห่วยได้อย่างนี้มันใช้ดีอยู่
อืม โอเค นี่ใส่ตัว เจ็ดสิบห้า จี พี ดี แทน ห้าสิบ นะครับ จะได้น้ำเยอะกว่า
นี่ยี่ห้ออะไร
ทิตัน ค่าน้ำลดเร็ว เหมือนที่ไปจุฬา
ผม
พันเกลียวไหมเนี่ย
อืม
ไม่เอาไม้ขันขันเลยเหรอ
ไม่ต้อง ไม่เคยขันนาทีผมตัวนี้ ดึงก็ดึงง่าย อืม
ไม่มีน้ำมันจะเตือนไหม ไม่เตือนเหรอ
ทำไมทำงาน
ต้องต่อ
เออตกใจหมด จับ
แรงมาก
เออ ไม่รู้อ่ะแห้งสนิท
โอเค มาละ แรงมากแป๊บเดียว มาตรฐานนะครับไล่น้ำสามตัวล่าง พี พี คาร์บอนเรซินแล้วก็ ไล่น้ำตัว โพสคาร์บอน ถ้าไม่ไล่คาร์บอนนะแล้วก็ไล่ทีหลังนี่ค่า membrane น้ำมันจะลดค่าน้ำจะลดลงช้า เติมลมถังแรงดันนะครับเพราะว่าตอนเปิดก๊อกน้ำครั้งแรกเนี่ยมันจะไหลเบา เฮ้ยไม่ใช่ดิไหลแรงแป๊บหนึ่งแล้วก็เบาเลยทั้งที่น้ำในถังมี มีเยอะ แล้วก็น้ำไหลเบาก็สงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นที่ถังก็ได้
ไม่เข้า ไม่ถึงว่ะ ไม่มีลมอ่ะ
ไม่ดังเลยเหรอ
อืม เติมไม่ได้เว้ย จริงด้วย
ต้องต่อ
ไม่ใช่เหมือนในเครื่องเหมือนในถังใบนั้นเลยที่เราเปลี่ยนทิ้งใบใหม่จำได้ไหม
อืม
ที่บ้านคอนโดอ่ะ ที่บ้านมีลิฟต์อ่ะ
อืม
เนี่ย
โอเคตอนนี้เทสน้ำออกจาก membrane นะครับ อันนี้น้ำยังไม่ออกนะเดี๋ยวดูว่าพอออกมาหรือค่าน้ำครั้งแรกเท่าไหร่
ไม่อะไรอ่ะ
มาแล้วโอ้ยแรงเว้ย
วิ่แรงว่ะ
อ่ะ
ฟอง
นะให้ฟองหายแป๊บนึง เอานะ นี่ออกจาก membrane เลยนะแค่ ไม่ถึงสิบวิ อ่ะ ร้อยกว่าแน่เลย
แปดสิบ
เฮ้ย สามสิบเอ็ด
ว้าเฮ้ยใช่เป็นไปได้ไง
แป๊บเดียวเองอ่ะสามสิบเอ็ดเองสามสิบเอ็ดแล้วอ่ะ นี่นะครับ
อ่ะ
เนี่ยน้ำแรกภายในไม่ถึงสิบวินะหลังจากผ่าน membrane
ไม่ลื่นนะจอร์จ ไอ้น้ำออกยังไงวะเนี่ย
มันมีลมเข้าไปไง ใช่ไหม
ลมไหนก็ถกปลดสายออกแล้ว
<laughs> ไม่รู้ว่าพี่เดา มันต้องมีลมเข้าไม่งั้นน้ำไม่ไม่ออก
แต่ว่าถังได้ไม่ได้ไงจอร์จ
อืม ลองดูครั้งที่สองนะครับห่างไปประมาณอีกสิบวิ เหลือเท่าไหร่ เหลือยี่สิบแล้ว
โอ้ นี่เหลือมาสิบสิบเอ็ดนะเก้าผงอ่ะ
น้ำค่อนข้างแรงนะ ปั๊ม ห้าสิบ จี
เอาลองหมายถึงอันเนี้ยผมว่าน่าจะดีขึ้นแล้วเนี่ยพอมันดังปุ๊บๆออกมาแล้วเนี่ย
ใส่ไส้กรอง เจ็ดสิบห้า จี นะครับ น้ำก็เลยไหลมากขึ้น ถือว่าแรงนะสำหรับ ปั๊ม ห้าสิบ เนี่ย
สิบเจ็ดอยู่เลย
โอ้ลงช้าอยู่นะเนี่ย ลงเร็วแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุด
เพราะผงมันเคมีอยู่
แล้วก็ช้า โอเค ตอนนี้ก็ต่อเข้าตามเดิมแล้วนะครับ